กุ้ง สุธิราชขอกำลังใจหวังมีปาฏิหาริย์หลังน้องสาววิรดาวงศ์เทวัญ ป่วยโรคไข้เลือดออกชนิดรุนแรงนอน ICU อาการยังวิกฤต แฟนคลับและเพื่อนพ้องคนบันเทิงแห่ส่งกำลังใจอย่างเนืองแน่น เมื่อลิเกชื่อดังกุ้ง สุธิราชโพสต์ขอกำลังใจหวังให้มีปาฏิหาริย์หลังน้องสาววิรดาวงศ์เทวัญ หรือวิพินวดี ภูวะรุ่งเรืองหิรัญ ป่วยด้วยโรคไข้เลือดออกชนิดรุนแรง แอดมิดรักษาตัวในห้อง ICU ตั้งแต่วันที่ 30 ธันวาคม 66 ที่ผ่านมา อาการยังอยู่ในขั้นวิกฤต โดยกุ้งได้แจ้งข่าวอาการป่วยของน้องสาวผ่านอินสตาแกรมส่วนตัว ระบุถึงแฟนๆวงเทวัญทุกคนนะครับ อยากแจ้งให้ทราบว่าเนื่องจากตอนนี้น้องวิพินวดี ภูวะรุ่งเรืองหิรัญหรือวิรดาวงศ์เทวัญกำลังรักษาตัวอยู่ในโรงพยาบาล เพราะโรคไข้เลือดออกชนิดรุนแรงอยู่ในขั้นวิกฤต เข้ารับการรักษาตั้งแต่เมื่อวันที่ 30 ธันวาคม 66 ตอนนี้ยังนอนไม่รู้สึกตัว กุ้งและครอบครัว อยากบอกกับเพื่อนๆ แฟนๆ ทุกคนให้ทราบตรงกัน และขอกำลังใจให้น้องวิพินวดี ภูวะรุ่งเรืองหิรัญจากแฟนๆ ที่รักน้องวิทุกคน ทั้งนี้กุ้งและแม่ขออนุญาตแจ้งผ่านสื่อนี้ครับ อาจจะไม่ได้ตอบกลับแฟนคลับทุกคน เนื่องจากกุ้งและแม่อยากขอเวลาและระยะให้เราได้มีสมาธิในการให้กำลังใจน้อง และรักษาตัวในครั้งนี้ ขอจงช่วยภาวนาให้น้องวิพินวดี ภูวะรุ่งเรืองหิรัญกลับมาด้วยเถิด แฮชแท็กขอให้มีปาฏิหาริย์เกิดขึ้นสักครั้งด้วยเถิด แฮชแท็กนางฟ้าแห่งวงเทวัญ แฮชแท็กรักน้องสุดหัวใจ แฮชแท็กสองพี่น้องวงเทวัญ ขณะที่กุ้ง สุธิราชวงศ์เทวัญ พี่ชายของวิรดาวงศ์เทวัญ ให้สัมภาษณ์ โดยระบุว่าน้องสาวรักษาตัวอยู่ที่โรงพยาบาลแห่งหนึ่งในกรุงเทพ อาการยังคงวิกฤต ไม่มีกำหนดออกจากห้อง ICU แพทย์รักษาเต็มที่ทันทีที่กุ้งว่างจากงานก็เฝ้าอยู่ที่โรงพยาบาลตลอดเวลา